เราไม่รู้ว่าการที่เราคือเราอยู่ราศีไหนกันแน่ค่ะต้องดูจากวันอะไรหรือแบบวัดจากอะไรอะ
อืม จริงๆแล้วต้องดูจากนักพยากรณ์เป็นหลักค่ะ คือจริงๆตามศาสตร์แล้วมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ศาสตร์หรอก แต่ว่าอยากให้อิงจากนักพยากรณ์ที่เราดูเป็นหลัก เพราะว่าเวลานักพยากรณ์ที่เราดูอะค่ะ เขาก็จะคำนวณจากวันที่ตามนั้น บางคนเป็นโหราศาสตร์ไทย อย่างของนกจะเป็นโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นเวลามันก็จะมีการกระเถิบมา อย่างนกถ้าดูเป็นโหราศาสตร์ไทยของนกก็จะเป็นราศีเมษ แต่ว่าถ้าดูเป็นตะวันตกของนกก็จะเป็นราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อิงจากนักพยากรณ์ท่านนั้นๆเป็นหลัก ถ้าเราดูดวงที่เป็น general นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีอายุด้วย อันนี้คือศาสตร์ตะวันตกเนาะ ถ้าสมมติเราอายุยังไม่ถึง สามสิบ ก็ดูเป็นดาวอาทิตย์ไป ดาวอาทิตย์คืออะไร ดาวอาทิตย์คือวันเวลาเกิดของเราปกติเนี่ยแหละ ก็คือสมมุติว่านกเกิดวันที่อ่ะนกเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เพราะฉะนั้นนกก็ดูหลักเป็นพฤษภ นะคะ แต่ละลัคนาเนี่ยเราจะดูก็ต่อเมื่อ อายุ สามสิบ อัพขึ้นไปแล้วซึ่งบางคนก็จะไปเอฟเฟกต์ตอน สามสิบห้า ก็มี เพราะฉะนั้นก็อาจจะอ่านดวงเผื่อๆไว้ก็ได้ค่ะ อย่างของนกในช่วงหลังๆก็อ่านเป็นลัคนาเกือบทั้งหมดแหละ